สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับผมจะ นำสูตรนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ ติดตามรับชมกันนะครับ สูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตร เด่นร้อยบนนะครับ ก็เป็นสูตรสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สถิตินะครับก็เดินอยู่ที่ สิบงวดนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่างวดที่สิบเอ็ดนะครับผลคำนวณจะ ได้ตัวไหนเด่นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะ ทวนสถิติคร่าวๆนะครับแล้วก็ ไปคำนวณนะครับสามงวด ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูที่ งวดแรกนะครับ จากสูตรนะครับ งวดที่หนึ่งนะครับก็จะเด่น สี่เก้า สามนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับออก สี่ศูนย์สี่นะครับ งวดนี้นะครับก็มาที่สี่ หลักร้อยนะครับ มางวดที่สองนะครับผลรางวัลนะครับออกหกหกหนึ่งนะครับมาที่หก งวดถัดมางวดที่สาม ผลรางวัลออกเก้าเก้าสี่ มาที่เก้า งวดที่สี่ ผลรางวัลออกสามศูนย์สาม มาที่สาม งวดที่ห้านะครับผลรางวัลนะครับออก หกสองแปด มาที่หก งวดที่หก ผลรางวัลออก สามเก้าห้า มาที่สาม งวดที่เจ็ด ผลรางวัลออกสามศูนย์เจ็ด มาที่สาม งวดที่แปดนะครับ ผลรางวัลนะครับออก หกศูนย์สาม มาที่หก งวดที่เก้าผลรางวัลออกห้า สาม แปด มาที่ห้า งวดที่สิบนะครับ ผลรางวัลนะครับออก สี่ สอง สองนะครับ มาที่สี่ เราก็มาดูกันนะครับว่างวดที่สิบเอ็ด ผลคำนวณนะครับจะได้ ตัวไหนเด่นนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่ นำเสนอนะครับ สูตรนี้นะครับสูตรที่ ใช้คิดคำนวณนะครับ เราจะใช้หลัก หมื่นนะครับบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวหน้าที่สอง บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายที่หนึ่ง บวกหลักสิบสามตัวท้ายที่สองนะครับ จากศูนย์นะครับ สองบวกสองบวกสามบวกเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ ผลคำนวณเท่ากับสิบห้า ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขห้า มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง ห้าบวกเพิ่มไปสี่นะครับ ขออภัยนะครับห้าบวกเพิ่ม ไปห้านะครับ เท่ากับสิบนะครับใช้แค่หลักหน่วยคือเลขศูนย์ มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สอง ศูนย์บวกเพิ่มไปสี่นะครับ ได้สี่ เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สาม งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับออก ห้า สาม แปดนะครับ งวดนี้นะครับก็มาที่ห้า หลักร้อยนะครับ งวดถัดมานะครับ จากศูนย์นะครับ สามบวกสามบวกแปดบวกหนึ่งบวกศูนย์ ผลคำนวณเท่ากับสิบห้า ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขห้า มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง ห้า บวกเพิ่มไปห้าได้ สิบ ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขศูนย์ มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สอง ศูนย์บวกเพิ่มไปสี่ ได้สี่ เป็นตัวเด่นนะครับ ตัวที่สาม งวดถัดมานะครับผลรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับออก สี่ สอง สองนะครับ งวดนี้นะครับก็มาที่สี่ หลักร้อยนะครับ มาดูงวด ล่าสุดกันนะครับ งวดล่าสุดนะครับ ผมก็จะทวนสูตรที่ ใช้คิดคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับ เราจะใช้หลัก หมื่นนะครับบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวหน้าที่สอง บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายที่หนึ่ง บวกหลักสิบสามตัวท้ายที่สองนะครับ จากสูตรนะครับ เก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกหกบวกห้า ผลคำนวณนะครับเท่ากับสามสิบแปด เราใช้แค่หลักหน่วยคือเลขแปด มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง แปดบวกเพิ่ม ไปห้านะครับ ได้สิบสามนะครับใช้แค่หลักหน่วยคือเลขสาม มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สอง สามบวกเพิ่มไปสี่ ได้เจ็ดนะครับ เป็นตัวเด่นตัวที่ สามนะครับ จากศูนย์นะครับ เด่นหลักร้อยนะครับ ก็จะได้ แปด สาม เจ็ดนะครับเด่น เป็นงวดที่สิบ เอ็ดนะครับ จากผลคำนวณนะครับก็จะเด่น แปด สาม เจ็ดนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่ง เดือนสี่ ปีหก สี่นะครับ สูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่ นำเสนอนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนำไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับหรือกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับสูตรใหม่ๆนะครับ คลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นสูตร เด่นหลัก สิบบนนะครับ แล้วก็ เด่นหลักหน่วยบนนะครับ ก็เป็นสูตร สามตัวมาหนึ่งตัวเช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝาก กดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบ ลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ